สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง วันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2565 กับดิฉัน นางสาววิภาวรรณ จารุศิลป์ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา ลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้า ช่วงวันที่ 19-20 มิถุนายน 2565 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา ช่วงวันที่ 21-24 มิถุนายน 2565 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา กลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน